มีเจ้าก็ใช่
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดา กกกอกนะคะ มาดูคุณยายเข็นฝ้ายนะคะ
ไปมา
เข็นอีกรอบหนึ่งเข็นอีกสักก่อนต่ออีกสักก่อน นี่นะคะคือคุณยาย เข็นฝ้ายนะคะ นี่การต่อนะคะพอหมดหลอดหนึ่งก็ต้องเอาหลอดหนึ่งมาต่อนะคะ ก็เข็นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นั่งเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานอยู่บ้านก็ต้องเข็นฝ้ายทอผ้าไปด้วยนะคะ นี่
มาช่วยลูกแน่
เมื่อก่อนคุณยายก็นั่งผ่ากระบุกเนาะ แม่นบอกคุณยาย
แม่น
แต่
ข้ามมากระบอกแล้วแกะมะขาม แกะมะขามขายมะขามเมื่อแล้วก็เข็นฝ้าย ขายเก็บเลี้ยงหลานนี่แนว
ผ่ากระบุกหมดตอนนี้หน้ากระบอกมันหมดแล้วเนาะคุณยายเนาะ
<laughs>
หน้ากระบอกมันหมดแล้วก็แกะมะขามขายบอกคุณยาย
แกะมะขามขายเมื่อแล้วก็เข็นฝ้าย
แกะมะขามพอหมดหน้ามะขามไม่มีอะไรทำคุณยายก็เข็นฝ้ายนะคะ คุณยายก็จะนั่งเข็นฝ้าย เลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านนะคะ เรามาดูนะคะว่า เข็นแล้วเราไปทอผ้าห่มบอกคุณป้า
ทอผ้าห่มแล้วก็ดูผ้าห่มแล้วก็ ขายเอาเงินมาเลี้ยงหลาน
ค่ะยายบอกว่าทอผ้าห่มแล้วพอทอผ้าห่มได้เยอะแล้วยายก็ขายนะคะ นี่ค่ะ ชาวบ้านเขาจะทำแบบนี้กันทุกหลังคาเรือนนะคะแต่ตอนนี้เหลือน้อยแล้วค่ะ คนที่จะมาเข็นฝ้ายแบบทอผ้าห่มเองนะมันจะเหลือน้อยแล้วนะคะคนรุ่นใหม่เขาจะซื้อเอาค่ะเขาจะไม่ทำเองนะคะ
ได้แล้ว โบราณเขาผู้หญิงแหละ
มีแต่คนโบราณที่เขาทำเนาะคุณยายเนาะ
ยังพวกผู้เดียวละโบราณนะของไฟยังปิ่นแล้ว
นี่นะคะ ถ้ามันเต็มแล้วก็จะเอาออกนะคะเดี๋ยวคุณยายจะเอาออกให้ดูนะคะว่าเอาออกวิธีไหน มันมีทางเข้ามันก็ต้องมีทางออกล่ะค่ะ
ไปพวกเอกวัน ไปเอาไปอีก ได้เงินปั่นเถอะ ดีแล้ว หา ปั่นเถอะปั่นเร็ว
นี่นะคะ วิธีเข็นฝ้าย แบบพื้นบ้านค่ะ
เอาไปที่รู้ไม่ได้เนาะเอ็ดไม่ได้นะ
เออ
ปลูกมันปลูกปอกก็เอ็ดไม่ได้ล่ะ หาเอ็ดนี่ละขายพอได้ เลี้ยงหลานไปวันๆนี่ล่ะ
ค่ะ ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆเนาะ
ดีกว่านั่งเฉยๆ
ดีกว่าไม่มีรายได้อะไรเลย ทอผ้าห่มไปด้วยอยู่ เดี๋ยวแม่ดาจะพาไปดูผ้าห่มคุณยายนะคะ เต็มตู้เลยค่ะ คุณยายทอเองนะคะ สวยด้วย
พูดของยายไม่หลายก็ให้คือ
เพื่อเขาจะสั่งซื้อป้าเขาสวย ผ้าห่มสวยเขาอยากสั่งซื้อ
อุ่นจะได้ตี ว่าแล้วเขาขายดีมั้ยเนาะ
คะ
พาโบราณเหรอโจ้
นี่นะคะ คุณยายก็เต็มแล้วนะคะ เต็มในเต็มหลอดแล้วคุณยายก็จะเอาออกนะคะ นี่ค่ะ คือผ้าฝ้ายเข็นเองนะคะ อันนี้จะเป็นหลอดนะคะ
ปลูกเองนั่น
ปลูกเอง
ปลูกเองทำเอง ไปเก็บเอาเอง
ทำเองทุกอย่างเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ตั้งแต่ปลูกเนาะ
ต้องแกปลูกเสียหญ้า
ปลูก เสียหญ้าแล้วมันเป็นดอกออกดอกแล้วก็โอ้เสียดายไม่ได้อันเห็นตอนคุณยายเก็บฝ้ายเนาะ
เฮ้ยเหมือนความ
น่าจะเห็นตอนเก็บฝ้ายด้วย
โอ้ยสุกเด้อเข่งเด็ดเด้อ
เดี๋ยวแม่ดาจะถ่ายย้อนหลังให้ดูนะเลย พอเราไปเก็บอีก ปลูกอยู่ป่ะคะปีนี้กัน
ไม่ได้ปลูกเลยมัน ยากแล้วไปไม่ได้เลย
ว่า
ถ้าซื้อเอาขิงขายเนี่ย ซื้อเอา จ้างเขานี่ก็ยังน้อยได้500คนได้มองเว้ยมันมากิน
จ้างเขาเก็บมาเหอะจ้างเขา
จ้างเขาดีดมา
ค่ะมันต้องผ่านหลายขั้นตอนเนาะค่ะ
เนาะ จ้างเขาไปอีกก็500คน เอ็ดมันเฮาเอ็ดไม่ได้เท่าหรอ
นี่ค่ะ คือเต็มแล้วก็ต้องเอาออกนะคะ เอาเข้าแล้วก็เอาออกนะคะ เต็ม อันนี้เขาเรียกเปียฝ้ายเนาะ คุณยายแม่นบ่
ปีฝ้ายปีอ้อ
เปียออกนะคะ เปียออก
ปีออกแล้วเต็มแล้ว หลายแล้วก็คัดเห็น
มันหนักแล้วเนาะคุณยายเต็มแล้วนี่เอาอ้อเลยแบบนี้นะ
ยังอีกสองอันสองใน
ยังอีสองในบ่มันก็ล้นแล้วสะ
ก็เต็มวันนักก็โคตรนี่นะ มันซ้ำเดียว
บ่
อันเต็มแล้วก็พุทก็ไปชังมันก็5 ขีด ไม่หลายได้มันเบา
มันเบาเนาะ
5 ขีด5 ขีดนะอันโตนะโตละ5 ขีด มันไม่ถึงครับ
นี่นะคะเปียออกหมดแล้วคุณยายก็จะ ปลดออกมาก็เป็นตอนอย่างนี้นะคะนี่ ในนี้คือ คุณยายเข็นได้เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาไป ย้อมสี หมักแป้งนะครับหมักแป้งเพื่อให้เส้นฝ้ายมันแข็งนะคะแล้วก็จะเอาไปย้อมสี แล้วก็เอามาทอผ้าห่มนะคะ ทอผ้าตัดเสื้อก็ได้นะคะ ผ้าฝ้ายผ้าตัดเสื้อที่เป็นผ้าฝ้ายนะคะ นี่จะเอาออกให้ดูเลยนะคะ นี่คุณยายเปียแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เส้นฝ้ายนี้ละเอียดเลยนะคะนี่ ฝีมือปานีตเส้นเท่ากันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะพาเข้าไปดูผ้าห่มของคุณยายนะคะคุณยายทอเองนะคะ ไปเข้าไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือผ้าห่มนวมนะคะ ลายสวยนะคะคือ ผ้าห่มนวมทำจากผ้าฝ้ายนะคะ นี่ค่ะ จะหลากสีหลายลายนะคะ ผ้าห่มนวมนี้นะคะ อบอุ่น แบบชาวบ้านเขาจะไม่มีผ้าห่มนะคะสมัยก่อนจะไม่มีผ้าห่มซื้อนะคะ จะทอมือเองปลูกฝ้ายเองทอเองนะคะนี่ คุณยายทอผ้าเองนะคะ มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ผ้าห่ม ผ้าฝ้ายเข็นเองทอเองปลูกเองนะคะ คือปลูกเองทอเองค่ะ อันนี้คือผ้าห่มนวมจากผ้าฝ้ายนะคะไส้ก็จะเป็นไส้ของฝ้ายเองค่ะ เขาจะเอามาดีดดีดให้มันละเอียดแล้วก็เอามายัดใส่ นะคะ ห่มได้ไซส์ทนนานค่ะ อบอุ่นด้วยค่ะ จะทอเป็น ผ้าตัดเสื้อก็ได้นะคะเป็นผ้าฝ้ายค่ะ นี่นะคะ ยังไม่หมดเลยค่ะ นี่จะให้ดูเป็นเสื้อนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่ทอจากผ้าฝ้ายนะคะ มันจะหนาแล้วก็อบอุ่น คนโบราณน่ะเขาขยันเนาะคุณยายเนาะ ขยัน
ขยันนะเด้อขยันทำไม่ได้
ถ้ามีขยันสมัยก่อนนะอันเสื้อผ้าเขาก็ไม่ได้เนาะ
ผ้าก็ห้าไม่ได้ซื้อแต่เก่านะ ตัดเอาเอ็ดเอาหุ้มผ้าเอาเอ็ดเอาเลยไม่เคยซื้อก็กัน
ยายก็ว่าดังๆไหม
แต่เก่าน่ะได้ ทำอันโทเอาแล้วก็ไปย้อมไป ตั้มเอาก็ยัดผ้านุ่มเช่าตู้นั่นล่ะเต็มตู้
เสื้อเฮากับเฮาอันท่ออะไรวะเนาะ
ชื่อกระโทเอาแต่เก่า
เสื้อก็
สมัยโบราณพ่อแม่น่ะไม่เคยซื้อ
มันไม่มีที่ขายด้วยเนาะ
แต่ บ่มีที่ขาย
เพราะมันไม่มีถนนหนทาง
ให้กระทางแล้วก็ไปจูดแล้วก็เสียหญ้าโอ้ทุกทุกทุกอันเอ็ดน้ำไฟนี่นะ
ทุก
ทุกเด้อ
เฮาเอ็ดไห้กับ
เอ็ดให้กันมันหลายลำเด้อเสียหญ้าน่ะ
ไม่ได้นาเนาะ
ไม่แน่น่า
นาก็ไม่มีนะคะมีแต่ทำไร่เลื่อนลอยเนาะคุณยายเนาะ
ก็เขาพ่อแม่สีเบิดละได้ละหน้ากะได้กินข้าวอยู่เลยนี่
โอ้ยมารุ่นนี้รุ่นถนนหนทางมาถึงมีรถถึงจะได้นาเนาะแต่ก่อนไม่มีที่นาเลยนะไม่มี
รุ่นสมัย ได้แล้ว เอ็ดก็ให้สีหญ้าทุกตาย
นี่ค่ะ ผ้าถุงเราก็ตำเองเนาะ
ทำเอง
ผ้าถุงก็ตำเสื้อเราก็ตัดเองทอเองแล้วก็ตัดเองเย็บเองด้วยเย็บมือด้วยเนาะคุณยายเนาะ
ตัดปิ่นได้กันก็เชื่อยาว
คุณยายก็ตัดเป็นบ่
ตัดปิ่นเชื่อยาวนั่นเก่าว่าแต่มึงยังนุ่มยังสาวน่ะตัดเป็นยิบเป็น
เฮาไปย้อมสีเอาแล้วก็
ย้อมดำย้อมเอาเองย้อมกะ
ย้อมข้าม
ย้อมไม่ได้ย้อมข้ามได้ซื้อเอามาย้อมเชื่อ
สีดำ
ปิดนั่นแหละ
บ่ ย้อมเองแล้วก็ตัดเองเสื้อผ้าเฮาเนาะ ผ้าฝ้าย
เดี๋ยวนี้มันลืมไปแล้วเท่าแล้ว
เดี๋ยวนี้มัน เจริญแล้วค่ะซื้อเอาแต่ก็ยังทำอยู่นะคุณยายเพราะคุณยายเคยทำ
ทำอยู่ไม่ทันปะ
นี่นะคะหมดแล้วนะคะ หมดแล้วคุณยายก็จะเข็นต่อนะคะ อันนี้คือเปียนะคะเปียฝ้าย
ลงคลิปแล้วเขามาซื้อ บ่เห็นเน้นไป
ถ้าคุณยายขายกิโลเท่าไหร่เส้นฝ้ายนี่
400
กิโลละ400นะคะนี่เส้นฝ้ายเนี่ยค่ะ1 กิโลอันนี้จะได้5 ขีดบอกค่ะคุณยาย นี่อันนี้อันหนึ่งนี่ต่อหนึ่งนะคะได้แค่ครึ่งกิโลค่ะ200 บาทนะคะกิโลหนึ่งก็จะ400 บาทนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อได้ช่องแม่ดากกอกนะคะนี่คุณยายขายกิโลละ400นะคะผ้าฝ้ายเข็นนะคะ เอาไปทำผ้าตัดเสื้อ ส่วนมากเขาจะเอาไปทำผ้าตัดเสื้อคุณยาย
เออเขา
ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ
เขาได้ ถ้านิคมใช้จะมาเอา450มันมา
ค่ะ
ปีกายนี่มา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ขายละ ขาย ไปทางนิคมคำชวน450อันไฟอันนี้นะ
ค่ะ ฝ้ายตอนนี้นะเนาะ
ไฟตอนค่อยขายละขายปีกายนี้ได้ พัน เท่าไหร่ได้1,200นะ
ได้1,200ค่ะ
มีคนยังไม่ได้มาติดต่ออยู่
ขอจบ ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ